วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 6 พฤษภาคม 2564 เมื่อคืนนี้พายุฝนกระหน่ำที่วัดหนองหัวฟาน ทั้งลมทั้งฝนหนักมากเลย ต้นไม้ต้นกัลปพฤกษ์วัดหนองหัวฟาน ล้ม ดอกกำลังงาม ไปเกี่ยวเอา แล้วก็ล้มแล้วไปเกี่ยวเอากิ่งมะม่วง อันนี้คือดอกกัลปพฤกษ์ อันนี้สามเณรออสนะครับสามเณรออสได้มาช่วย สามเณรออสได้มาช่วยขนนะครับ แล้วก็โยมเลินด้วยนะครับโยมเลินก็มาช่วยขนด้วย ครับเณรเอมาถ่ายภาพไหมครับเณรเอช่วยแล้วแต่ไม่มาถ่ายภาพนะครับ เนี่ยที่เห็นนี่ก็คือดอกกัลปพฤกษ์นะเป็นดอกไม้ที่สวยงามมากเลย อันนี้ก็เป็น นู่นไปบ่อนที่เขาทำปุ๋ยหมักน่ะ ตรงเลยรอบๆไปน่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เหลือ หลังจากที่ตัดแล้ว อันนี้ก็เป็น ส่วนกิ่งมะม่วง กิ่งมะม่วงน้ำดอกไม้ ซึ่งต้นกัลปพฤกษ์ถูกพายุลมพัด ทำให้โค่นล้มมะม่วงก็กำลังติดลูก ลูกใหญ่พอสมควร อันนี้ก็เป็นลูกมะม่วง น้ำดอกไม้ แล้วนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็น ต้นกัลปพฤกษ์ที่โค่นล้มแล้วก็ตัดแล้ว ซึ่งก็มีลำต้นใหญ่ยาวพอสมควรแหละ แล้วก็มีกระถาง ต้นไม้กระถางก็ไอตุ่มน้ำก็ แตก แล้วก็ระบบประปาก็ ทำให้รั่วไหล อันนี้ก็เป็นหลังกุฏิเล็ก ที่เจ้าวาดได้พักพำนักพักอยู่ อันนี้ก็โค่นล้มทั้ง มาเลย ดีไม่ไปโดน กุฏิ รอดพ้น อันนี้ก็เป็นโคนรากของต้นกัลปพฤกษ์ซึ่งโค่นล้มซึ่งอยู่ก็ ถูกพายุ ลมพายุหมุนพัดหักโค่น แล้วก็มีน้ำฝนตกลงมาด้วย ก็เป็น วาตภัยที่รุนแรง ที่เกิดขึ้นที่วัดหนองหัวฟาน ขออนุโมทนาบุญกับพระภิกษุสามเณรหลวงพ่อหลวงพี่ญาติโยมที่มาช่วยกันตัด ขนเอาไปทิ้ง ครับก็เสียดายก็เสียดายแต่ทำยังไงได้ ต้นไม้ก็กำลังออกดอกงามต้นกัลปพฤกษ์ มะม่วง น้ำดอกไม้ก็กำลัง รับประทาน กำลังน่ารับประทานเลยทีเดียว ก็ขออนุโมทนาสาธุที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันเอา ต้นไม้กิ่งไม้ที่หักโค่นเอาไปเก็บไปทิ้งให้ ในที่อันสมควรอนุโมทนาสาธุสาธุ